สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเครื่อง Oxygen High Flow แก่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร ที่ห้องประชุมเอกา ห้องประชุมเอกาทศรสนะครับอาคารสิรินธรโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลกมีพิธีรับมอบ เครื่อง Oxygen High Flow พระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาจำนวนสิบเครื่องโดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์สิริเกษมสิริลักษณ์คณบดีคณะแพทยศาสตร์รักษาการตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรและคณะผู้บริหารรับพระราชทานสิ่งของเพื่อบรรเทาปัญหาขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับเป็นการเพิ่มศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้แก่คณะแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์
เครื่อง Oxygen High Flow นะครับเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีความสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ป่วย เพื่อใช้รักษาผู้ป่วยที่มีภาวะพร่องออกซิเจน และผู้ป่วยภาวะวิกฤตที่ไม่สามารถหายใจได้เพียงพอนะครับหรืออยู่ในภาวะหยุดการหายใจจากสาเหตุต่างๆ สามารถใช้ฝึกหัดการหายใจ ให้สามารถหายใจได้เอง และกลับสู่สภาวะปกติได้อย่างรวดเร็วนะครับ ปัจจุบันมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เข้ารับการรักษาณหอผู้ป่วยรวมชนิดแรงดันลบนะครับหอผู้ป่วยวิกฤต และโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยนเรศวรรวมทั้งสิ้น ห้าสิบสาม รายด้วยกันครับ
ครับเช่นเดียวกันที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรครับนายรังสรรค์ตำเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรรับมอบเครื่อง
ครับ
Oxygen High Flow พระราชทานจำนวนหกเครื่องโดยมีนายแพทย์กมลกัญญาประสิทธิ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรร่วมรับมอบสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิดและโรคระบาดต่างๆนะครับนำยังและในการมอบนะครับบุคลากรทางการแพทย์ในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของจำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า พร้อมทรงมีพระราชานุมัตินะครับในมูลนิธิชัยพัฒนาพระราชทานเครื่อง Oxygen High Flow ให้แก่โรงพยาบาลในจังหวัดพิจิตรจำนวนหกเครื่อง
ครับผม
เป็นการเพิ่มศักยภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยนั่นแหละครับ
อ่าใช่ครับก็เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องที่จำเป็นนะครับในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่อยู่ในเกณฑ์สีเหลืองและก็สีแดงนะครับ